สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าทารอตค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงความรักนะคะ ชาวธาตุลมประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ชาวธาตุลมนะคะ ก็คือราศีเมถุน ราศีตุลและราศีกุมนั่นเองนะคะ คำพยากรณ์ดวงความรักเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ค่ะ สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะ มีค่าวิชาชีพค่ะ ไอ ดี ไลน์ขึ้นหน้าจอนะคะ ชัดเจนแล้วนะดูนะคะ ด้านบนนะคะ อ่ะมาดูนะคะว่าชาวธาตุลมนะคะ ดวงความรักในเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และ สิบ ดูได้ทั้งคนที่มีคู่นะคะ ทั้งคนโสดนะคะ แล้วก็คนที่เพิ่งจะคบหาดูใจกันนะคะ เรียกว่าดูได้ทุกๆสถานะเลยนะคะ สองดาบชาวธาตุลมนะ ดาบหมายถึงธาตุลมจริงๆนะคะนะ เรียกว่าลังเลโลเล วิตกกังวลสงสัย และพวกดาบเนี่ยไม่พูดเยอะไม่พูดมากนะ ในเรื่องของความรัก สองดาบเนี่ยบางคนคบซ้อนด้วยนะ คบสองคนนะคะ ไม่รู้ว่าจะเลือกพี่หรือเลือกน้องดีเลยนะคะ เรียกว่ารักพี่เสียดายน้องนั่นเองค่ะ ห้าไม้เท้านะคะ เหนื่อยเหลือเกินนะกับความรักครั้งนี้นะคะ จะไปต่อจะพอดีจะเอายังไงดีนะคะ เรียกว่ามีการกลับมาคืนดีกันด้วยนะ มีการให้อภัยกันนะคะ เกิดขึ้นนะคะสำหรับคู่ที่อาจจะเคยมีปัญหากันนะ สี่ไม้เท้านะคะนะตำแหน่งคนรักเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ เกื้อหนุนค้ำคูณกัน แต่ตัวคุณนะคะนะ ตัวชาวธาตุลมเนี่ยดูเหมือนจะจะเรียกว่าตัวคุณน่าจะเป็นบุคคลที่คบซ้อนมากกว่านะ ไม่ใช่คนรักของคุณนะคะ ราชินีไม้เท้านะคะ ที่ผ่านมาไม่ค่อยมีเวลาให้กันเลยนะ ดูเหมือนที่ผ่านมาต่างคนต่างก็มีหน้าที่ของกันและกัน หรือตัวคุณเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญกับคนรักสักเท่าไหร่นะคะ คนรักของคุณเขาก็เฝ้ามองคุณรอคอยคุณอยู่เมื่อไหร่จะมีเวลาให้กับเขาบ้างนะคะ คุณอาจจะให้ความสำคัญกับงานหรือสิ่งที่ทำนะคะ มากกว่าในเรื่องของคำว่าครอบครัวหรือว่าคนที่รักมากนั่นเองนะคะแปดเหรียญนะคะไพ่บอกว่าหันมาใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆซึ่งกันและกันบ้างนะคะ ที่ผ่านมาความรักมันดีอยู่แล้วนะ แต่มันแค่ขาดในเรื่องของคำว่าการเอาใจใส่การดูแลกันนะคะ ขาดในมุมของคำว่าความไม่เข้าใจกันเท่านั้นเอง อาจจะมีบ้างเรื่องราวปัญหาจุกจิกหัวใจ หรือการกระทบกระทั่งมากันเข้ามานะคะ หรือตัวคุณเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวเครียดๆนะคะ เครียดในเรื่องของงาน เครียดในเรื่องของปัญหาในเรื่องของงานที่ทำ เครียดในเรื่องของเงินนะคะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ไม่ค่อยอยากจะพูดอยากจะคุยนะคะนะกับคนรักของคุณสักเท่าไหร่บางสิ่งบางอย่างคุณเลือกที่จะเก็บเอาไว้คนเดียวนะคะ เลือกที่จะแก้ไขคนเดียว มันก็เลยทำให้คนรักของคุณเนี่ยเขาไม่เข้าใจเลยว่า ช่วงนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะทำไมคุณนิ่งไปคุณเงียบไปนะคะคุณไม่เหมือนเดิมนะคะอันนี้คุณต้องคุณต้องพยายามหันมาพูดคุยกันนะปรับความเข้าใจกันนะคะนะเรียกว่าไม่ใช่คุณเข้าใจอยู่คนเดียวนะคนรักคุณเขาก็จะไม่เข้าใจคุณนั่นเองนะคะ The Moon เห็นไหมงอนกันน้อยใจกันนะคะแล้วความหึงหวงความระแวงมันก็จะเกิดขึ้นถ้าเมื่อไหร่ที่ มีใครบางคนที่เปลี่ยนไปแน่นอนไพ่ The Moon มันเกิดขึ้นนะคะการจ้องจับผิดกันการไม่ไว้ใจกันนะคะเหมือนที่บอกคนรักคุณเขาเฝ้ามองคุณอยู่เขาเฝ้ารอคุณอยู่แต่คุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขาเลยนะคะหรือมีปัญหาอะไรคุณก็ไม่ได้พูดไม่ได้บอกเขาเลยนะคะมันก็เลยทำให้เขาเกิดความหึงหวงความระแวงหรือว่าไม่ไว้ใจคุณเกิดขึ้นนั่นเองนะคะและพวกไพ่ The Moon เนี่ยนะคะเรียกว่าบางบางคนนะคะอยู่ในสถานะที่เป็นความลับด้วยนะคนโสดนี้เรียกว่าอาจจะโสดไม่สนิทนะคะสี่ถ้วยขี้หงุดหงิดเอาแต่ใจนะเหวี่ยงวีนง่ายนะคะนะอารมณ์แปรปรวนนะพวกไพ่สี่ถ้วยเนี่ยนะคะเรียกว่าบางครั้งบางคู่นะคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนที่คุณอยู่คุณไม่ได้รักหรอกแต่คุณแพ้ความดีของเขานะคะเพราะพวกไพ่สี่ถ้วยเนี่ยแปลได้ถึงว่าไอ้ที่อยู่ไม่ได้รักไอ้ที่รักก็ไม่ได้อยู่นั่นเองนะคะ แปดไม้เท้านะคะคุณให้ความสำคัญกับอย่างอื่นนะคะมากกว่าครอบครัวจริงๆนะคะเห็นไหมเป้าหมายของคุณไม่ใช่ครอบครัวนะแต่เป้าหมายของคุณก็คืองานนะคะอนาคตนะคะการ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 ทำเงินการสร้างรายได้หรือว่าดูแลครอบครัวให้ดีนั่นเองนะคะเก้าไม้เท้าสุดท้ายมันก็จะมีความความระแวงกันนะทะเลาะกันนะคะ อ่ะเรามาดูนะบทสรุป ของชาวธาตุลมเก้าไม้เท้าเก้าดาบนะคะขอโทษทีนะเก้าดาบเนี่ยหมายถึงปัญหาอุปสรรคความไม่เข้าใจกันความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะคะพูดคุยอะไรกันไม่ค่อยจะเข้าหูกันเลยนะคะเถียงกันอยู่ตลอดเวลานะคะทะเลาะกันอยู่ตลอดแต่ก็เรียกว่ารักๆเลิกๆนะถ้าใครคู่ไหนที่แบบมีปัญหากันทะเลาะกันหมอฟ้ามองว่าคุณไม่ได้มีดวงของการเลิกกันนะและปัญหาของคุณที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ในเดือนนี้มันเกิดจากความไม่เข้าใจกันเกิดจากการที่เรียกว่าไม่พูดไม่ปรับความเข้าใจกันหรือมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันมันก็เลยทำให้ทั้งตัวคุณแล้วก็คนรักของคุณเนี่ยนะคะต่างคนต่างก็คิดมโนนู่นนี่นั่นต่างๆนานานะคะเพราะฉะนั้นหันมาทำความเข้าใจกันปรับความเข้าใจกันให้อภัยกันเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะคะมันจะได้ไม่บานปลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตนั่นเองนะคะเรียกว่าการพูดคุยกันเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเพราะฉะนั้นต้องพยายามพูดคุยกันให้มากเข้าไว้นะคะเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่พูดน้อยเนี่ยนะคะเรียกว่าปัญหามันก็จะเกิดขึ้นในทันทีเลยนะ นะคะ เพราะฉะนั้นพยายามนะคะพยายามพูดคุยกันให้มากนะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ อ่ามันยังไม่มีดวงของการเลิกกันเห็นไหมง้อกันบ้างใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆซึ่งกันและกันบ้างหาเวลาให้กับถ้าใครที่ไม่มีเวลาให้กับครอบครัวนะ หาเวลาให้กับครอบครัวบ้าง ทานข้าวร่วมกันบ้างนะคะ หรืออาจจะพาครอบครัวพาคนรักคุณไปเปลี่ยนบรรยากาศไปพักผ่อนไปทำบุญ หรือว่าอาจจะหากิจกรรมนะคะทำร่วมกันก็ได้นะ มันจะทำให้ความรักของคุณนะคะ กับคนรักของคุณเนี่ยกลับมานะคะ happy เหมือนเดิมได้นะคะ อาจจะไม่ได้ happy ดีเลยทีเดียวอะแต่มันก็จะจะดีขึ้นน่ะนะคะนะเออความรักคุณมันจะไม่ได้แย่ลงอะเพราะที่ผ่านมาดูเหมือนเห็นไหมมันแย่น่ะมันไม่ได้สนใจกัน มันไม่ได้ให้ความสำคัญกันนะคะ มันมีความหมางเมินกันนะคะ มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ เพราะอะไร เพราะไม่คุยกันเห็นปะนะ ส่วนคนโสดนะคะ มาดูคนโสดกันบ้างนะคะ ถ้าตำแหน่ง คนโสดนะ ถ้าคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณ คุณคุณคุณค่อนข้างจะเลือกนะ <laughs> คุณคุณอยากเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับให้กับตัวคุณเองน่ะพี่หมอฟ้าเข้าใจนะ คุณพยายามคัดสรรสิ่งที่ดีๆ คุณโหยหาความรัก คุณอยากมีคนดูแล คุณอยากมีคน take care คุณอยากมีคนเอาใจนะคะ แต่บางทีอ่ะคือเข้ามาแล้วคุณรู้สึกว่าไม่ถูกใจ อาจจะคุยคุยกันไปสักพักมันอาจจะรู้สึกดี แต่พอพอไประยะหนึ่งคุณอาจจะรู้สึกว่าเบื่อละ มันไม่ใช่ละ แล้วถ้ายิ่งคนที่เคยคุยกันมาแล้วนะ ในเดือนนี้นะคะ ถ้ามันยังมียังไม่ชัดเจนเนี่ย หมอฟ้าเชื่อว่าคุณพร้อมที่จะปล่อยนะ คุณพร้อมที่จะโอเคละ ช่างมันละ ฉันอยู่คนเดียวฉันก็ happy ฉันก็มีความสุขมากกว่านะคะ คุณจะไปให้ความสำคัญกับสิ่งอื่นละ คุณจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับคนที่เข้ามาละนะคะ เพราะเรียกว่ามีคนเข้ามาไหมมีคนเข้ามานะ แต่ไม่ได้ถูกใจ เหมือนที่บอกสี่ถ้วย เห็นไหมคะ ไอ้ที่รักก็ไม่มา ไอ้ที่มาก็ไม่ได้รักนะคะ ไม่ได้ต้องการเลยนะคะ มันก็เลยเอ๊ะจะยังไงกันล่ะนะคะ เออ มันก็เลยเกิดความสงสัยนะคะ เกิดความลังเล คุณก็เลยเลือกที่จะตัดมากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าในเดือนนี้นะคะ ถ้าเป็นคนโสดหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะ นะคะ คุณยังครองความโสดอยู่นะคะ เรียกว่าถ้าถ้าในเรื่องของความรักเนี่ย ถ้าเป็นคนโสดคุณยังครองความโสดอยู่ มีคนเข้ามาไหมมีคนเข้ามาแต่ไม่ได้ถูกใจคุณนะ หรือถ้า เป็นคนที่ อ่าถ้าเป็นคนที่คบกันมาสักพักหนึ่งสักระยะหนึ่งแล้ว ถ้ามันไม่มีความชัดเจนหมอฟ้ามองว่าคุณจะตัดนะ คุณจะเลือกที่จะโสดมากกว่า เพราะฉะนั้นใครที่คุยกับชาวธาตุลมมาสักพักสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ก็พยายามนะคะ เรียกว่า <laughs> สร้างความชัดเจนให้กับเขานะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นเขาตัดคุณแน่นอนนะ หรือจริง ๆ แล้วเขาอาจจะชัดเจนกับคุณ แต่คุณนั่นแหละที่ไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับเขานะคะ เหมือนที่บอกคุณอาจจะคุยหลายคน แต่ไม่รู้ว่าจะเลือกใครดีอารมณ์รักพี่เสียดายน้องอ่ะฉันไม่อยากจะเสียใครไปเลย แต่สุดท้ายมันจำเป็นต้องเลือกนะคะ ถ้ามันจำเป็นต้องเลือกหมอฟ้ามองว่าคุณจะเลือกตัวเองนะ คุณจะไม่เลือกใครเลยทั้งสองคนนะคะ คุณจะไม่ตัดความสัมพันธ์ครั้งนี้แต่คุณจะปล่อยให้มันคลุมเครืออยู่แบบนี้เออนะคะ หรือไม่คุณก็อาจจะวางมันเอาไว้ก่อนเลย คุณจะไปโฟกัสงานนะคะ สิ่งที่คุณทำมากกว่านะ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่า ถ้าเป็นคนที่มีคู่นะคะก็ก็ยังโอเคอยู่แต่ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยเรียกว่ายังโสดอยู่ก็แล้วกันนะคะก็เรียกว่ารักดีๆมันมีเหมือนกันเนาะแต่ก็ต้องค่อยๆศึกษาดูใจกันไปนะคะเรียกว่า เอ่อมันต้องค่อยๆเรียนรู้กันนะนะอย่าเร่งรีบในเรื่องของความรักที่ผ่านมามีคนสนใจคุณคุณไม่สนใจเขาคุณไปสนใจอีกคนนึงนะคะแต่คนคนนั้นเขาก็ไม่ได้สนใจคุณคนที่คุณสนใจอ่ะมันไปกันเป็นทอดๆน่ะนึกออกปะล่ะ เนาะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าโสดก็มีความสุขได้นะคะไม่ได้เสียหายค่ะก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงความรักชาวธาตุลมในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ